สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกคนพบกับผมนนท์ เอ เอส Gaming กันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวอย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมา solo rank ครับ กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า maloch ในตำแหน่ง roaming support นะครับตอนนี้ก็อยู่ใน
ยินดีต้อนรับสู่ rov กลับไปกันบ้านก่อน
rank Diamond นะครับ ของที่จะออกในเกมนี้นะครับหนึ่งของ roam สาย damage นะครับแบบล้างสถานะครับสอง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รองเท้ากันสถานะครับสามเป็นดาบแดงนะครับ ดาบแดงนี่เป็น core item ของ maloch เลยนะครับ ชิ้นที่สี่เป็นเคียวนะครับ ชิ้นที่ห้าเป็นดาบแดงเพิ่มไปอีกเล่มนะครับ เพิ่ม damage แบบแรงๆเลยนะครับ และชิ้นสุดท้ายเป็นเกราะเกิดนะครับ เกมนี้มากับแวนนะครับ เป็น carry ต้นเกมต้องเลี้ยงแวนให้เกิดนะครับ เกมจะเป็นยังไงไปรับชมในคลิปเต็มพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
An enemy has been defeated. Double kill.
Nice assist.
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have appeared.
Ultimate. Double kill. Triple kill. An enemy has been defeated.
Dragon has been defeated.
ที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว หายไปซะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
An ally has been defeated. You have been defeated. Dominated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Double kill. Triple kill. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลวตายซะ
Xin miếng máu đi.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Nice assisting.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ความเจ็บ ปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า ฮ่าฮ่า
An ally has been defeated.
เท่านั้นที่จะอยู่รอด
An enemy has been defeated. Double kill.
Còn đánh.
ตายซะ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
Trò chơi này chỉ có hai loại người, loại người thứ nhất
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
và loại người thứ hai.
ระวังพุ่มไม้
เข้ามาเลย ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dragon has been defeated.
ของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Nice assist.
ข้าคือผู้พิชิต
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ถอย
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
Dark
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Onslaught. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เกมเร็วกันเลยทีเดียวนะครับ ประมาณ สิบ นาทีก็จบไปแล้วนะครับ เพราะของเรามีฮีโร่ต้นเกมอย่างแวนนะครับ ผมก็ขึ้นเป็นสี่ดาวนะครับ เป็น diamond สอง สี่ดาวนะครับ ได้เหรียญเงิน fighter ไปนะครับ โดยสกอร์ สิบจุดห้า ครับ เอ็ม วี พี เกมนี้ก็ได้แก่เวลไฮของเรานะครับ ครับผม สกอร์เกมนี้นะครับ สี่หนึ่งแปด นะครับ เป็นสกอร์ที่น้อยมากเลยนะครับ เพราะเกมจบลงเร็ว เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ